กันจอมพลังลุยชายแดนไทย กัมพูชาหนุนทหารพรานในพื้นที่ อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์พัฒนาเส้นทาง สร้างบังเกอร์พยาบาล วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าว รายงานว่ากันจอมพลัง พร้อมทีมงานมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ได้ลงพื้นที่ฐานปฏิบัติการทหารพรานในพื้นที่ อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ติดชายแดนไทย กัมพูชาเพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ทหาร และตำรวจตระเวนชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่แนวหน้าในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ โดยภารกิจหลักในการลงพื้นที่ครั้งนี้ คือการติดตามความคืบหน้าของโครงการปรับปรุงถนน และก่อสร้างสะพานเข้าไปยังฐานปฏิบัติการส่วนหน้า ซึ่งขณะนี้งานดำเนินไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เพียงขั้นตอนการปรับเกลี่ยหน้าดิน และบดอัดหินคลุก เพื่อเสริมความแข็งแรงของสะพานให้สมบูรณ์ กันจอมพลังกล่าวว่าฐานปฏิบัติการแห่งนี้ มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์เป็นแนวป้องกันชายแดนที่มีมานานกว่า สิบถึงยี่สิบ ปี แต่เดิมการเข้าถึงเป็นไปอย่างยากลำบากทั้งถนนทางเข้าที่เป็นดินแดงชำรุด และสะพานไม้ที่ใช้มานานกว่า สิบ ปีจนไม่สามารถใช้งานได้ จึงทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าลุยน้ำเข้าไปยังพื้นที่ ซึ่งภายหลังได้รับการประสานขอความช่วยเหลือทีมงานได้เร่งสำรวจ และดำเนินการทันที โดยปรับปรุงถนนให้กว้างขึ้นพร้อมวางบล็อกซีเมนต์ขนาดใหญ่สร้างสะพานข้ามร่องน้ำใหม่ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง และทนทานช่วยอำนวยความสะดวกให้การเดินทาง และการทำงานของเจ้าหน้าที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากโครงสร้างพื้นฐานแล้ว ทีมกันจอมพลัง ยังได้สนับสนุนการสร้างบังเกอร์พยาบาล ขึ้นมาใหม่ โดยใช้บล็อกซีเมนต์เป็นโครงสร้างล้อมด้วยยางรถยนต์ พร้อมกับอัดดิน เพื่อรองรับแรงระเบิดในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน โดยบังเกอร์นี้จะใช้เป็นจุดปฐมพยาบาลของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก่อนนำส่งต่อ ซึ่งจะมีความปลอดภัยและสะดวกกว่าของเดิมที่เป็นเพียงพื้นที่ดินเสี่ยงต่อปัญหาน้ำขังในช่วงฤดูฝน พร้อมกันนี้ทีมงานกันจอมพลัง ยังได้มอบแผงโซล่าเซลล์ให้แก่ทหารพราน เพื่อนำไปติดตั้งใช้งานในพื้นที่ปฏิบัติการเพิ่มเติม สำหรับภารกิจของกันจอมพลัง ที่ชายแดนไทย กัมพูชาจะครอบคลุมการสนับสนุนใน สิบสี่ ฐานปฏิบัติการ โดยเน้นเสริมศักยภาพในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด่านหน้าให้มีความพร้อมและปลอดภัยยิ่งขึ้นอีกด้วย